สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกเกอร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะเซียนพัดแทงสนุกกันนะครับ เย่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพัดอย่าเพิ่ง เออเอาเลย โอ้โห โอ้โห ฟอร์เอาเลยนะครับ ฟอร์เอาเลยนะครับ เพื่อเอานะครับ เพื่อเอานะครับ ดู ยิงน้ำตาลนะฮะ โอ้โห
ฟออ้าวฟออ้าว
ฟอร์เอา
ฟออ้าวเซลเลย
ต่อไปฟอร์เมลครับอ่ะมึงถ่ายกูด้วย
ฟอร์เมลฟอร์เมลครับ โอ้โห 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 ฟอร์เมลจริงๆ โหด โหดโหดเหี้ยเลย เข้าไปใกล้ๆแบบ ช็อต super charge อะ